สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะเอาการคำนวณหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคน เพราะเดี๋ยวผิดกฎเนาะขอให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้แล้วกันเนาะนะคะ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งนะคะ เพราะว่าสูตร บางตัวก็เข้าตัวเจาะๆที่เจาะให้ตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนว่าสูตรของช่องยูมารุมฮักนะยูเป็นไงบ้างวันนี้เนาะวันนี้นะคะสำหรับลาวสตาร์ก็เข้านะคะ ตัวเจาะแปดหนึ่งนะคะ แล้วเข้าตัวเด่นสองนะคะ ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะ เรามาดูกันค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลาวสตาร์ให้เด่นแปดเก้า แปดสาม เก้าสาม เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ สามแปดเก้า เจ็ดแปดสาม หกเก้าสาม ศูนย์เจ็ดหก แปดเจ็ดศูนย์ เก้าหกศูนย์ เจ็ดสามแปดเก้า สามศูนย์เจ็ดหก แปดหกเก้าสาม เด่นแปดเก้านะคะ พรุ่งนี้มีลาวพัฒนานะคะ ทุกคน ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้าตัวรองสี่นะคะ ในสูตรมีสี่แปดแต่ว่าจับให้ไม่ได้นะคะ เข้าตัวรองเข้าเบิ้ลเนาะนะคะอ่ะเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ลาวพัฒนาให้เด่นศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า สองเก้า หนึ่งศูนย์สี่ ห้าศูนย์หนึ่ง สองสี่หนึ่ง เก้าห้าสอง ศูนย์ห้าเก้า สี่สองเก้า เก้าหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์เก้าห้าสอง ห้าสองสี่หนึ่ง เด่นศูนย์สี่สำหรับลาวพัฒนานะคะ เรามาดูกันที่ฮานอยค่ะ วันนี้ฮานอยก็เข้าดีเหมือนกันเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวเด่นเจาะแปดหนึ่งนะคะ ในสูตรเราไม่มีห้าเนาะ แล้วก็เข้าตัวเจาะอีกนะคะ สามเก้า อันนี้ก็คือเด้งไปนะคะ ก็ดีใจกับทุกท่านเนาะ ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวเด่นสี่นะคะ แล้วเข้าตัวเจาะสามเก้า อันนี้ก็เด้งนะคะ ทุกคนเนาะ ปกติก็เข้าตัวเจาะๆนะคะ ก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นี้ก็เด้งนะคะ เพราะว่าเราก็เจาะแล้วก็ถ้าใครไปรูดก็ได้ทั้งสองตัวเหมือนกันเนาะ ส่วน วี ไอ พี นี่เข้าตัวรองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเข้าไม่ค่อยดีนะคะ เพราะเข้าตัวรองเนาะ เรามาดูกันพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นหกห้าหกหนึ่งห้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่ หนึ่งหกห้าเก้าหกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้าศูนย์หกเก้าสี่ห้าศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งหกห้าหกสี่เก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งเด่นหกห้านะคะ ต่อกันที่ฮานอยพิเศษค่ะ เด่นแปดหก แปดห้าหกห้า สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าแปดหกสามแปดห้าศูนย์หกห้า หนึ่งสามศูนย์แปดสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าแปดหกแปดหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์หกห้าเด่นแปดหกนะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ฮานอยปกตินะคะ เด่นเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ สองหนึ่งสองห้าหนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดแปดสองเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ห้าสองหนึ่งเจ็ดสองห้าแปดหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดห้าสองหนึ่งสองหนึ่งแปดศูนย์เด่นเจ็ดแปดนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เด่นแปดสองแปดนะคะ จับคู่สองแปดสองสามแปดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ห้า สามสองแปดเจ็ดสองสามสี่แปดสาม ห้าเจ็ดสี่สองเจ็ดห้าแปดสี่ห้า สี่สามสองแปดสองห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดสามเด่นสองแปดนะคะ ครบแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ รับโชคก้อนโตนะคะ ขอให้สูตรเข้าแบบนี้ทุกๆวันเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ มันเข้าทุกวันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเข้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ